สวัสดีนะคะทั้งเด็กๆและก็ผู้ปกครองนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูแพทในเรื่องการหารนะคะ การหาร เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ การหารนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมารู้จักความหมายของการหารก่อนนะคะ ความหมายของการหารก็คือการกำหนดจำนวนกลุ่มและหาจำนวนในแต่ละกลุ่มนั้นๆนะคะ เรามา ดูสถานการณ์ที่หนึ่งกันก่อน มีขนม สิบแปด ชิ้นนะคะ แบ่งใส่จาน จานละ หก ชิ้น คิดว่าจะได้กี่จานกันคะ อ่า มาดูกัน ได้ สาม จานนะคะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์การหารนะคะ ตัวตั้ง ตัวหาร และผลหารนะคะ ก็จะเป็น สิบแปด อันนะคะ มาจัดเป็นกลุ่ม กลุ่มละ หก จะได้ สาม ตัวตั้งก็คือ สิบแปด นะคะ ตัวหารคือ หก และผลหารก็คือ สาม นั่นเองนะคะ นี่เลย พอจัดกลุ่มก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยเนาะ สิบแปด ก็คือตอนแรกเลยมี สิบแปด ชิ้น และหารด้วย หก หก เป็นตัวหารและมี ผลหารคือเลข สาม ก็คือ สาม กลุ่มนี้นะคะ นี้เรามาดูสถานการณ์ที่สอง จัดตัวนับ สิบสอง ก็คือมีแอปเปิลนะคะ สิบสอง ผล จัดเป็นกลุ่ม สี่ กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน อ่ะ เราลองลองมาจัดกันเนาะ ว่าจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวจัดดูก่อน หนึ่ง อย่างนี้นะคะ อ่ะ สี่แล้ว ได้สอง ได้กล่องละสองแล้วนะ ต่อไป แบบนี้นะคะ ได้กล่องละเท่าไหร่ อ่ะ ดูที่ลูกศร ตัวนี้ จุดๆตรงนี้นะคะ อ่ะ ได้กล่องละสาม ใช่กล่องละสามจริงไหม อ่ะ ไปดูกันค่ะ นี่นะคะ แอปเปิล สิบสอง ผล จัดใส่กล่อง สี่ กล่อง กล่องละเท่าๆกัน จะจัดได้กล่องละสามผลจริงด้วยนะคะ เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์การหารได้ดังนี้ สิบสอง หาร สี่ เท่ากับ สาม สิบสอง หารด้วย สี่ เท่ากับ สาม นะคะ เครื่องหมายตัวนี้นะคะ มีลักษณะคล้ายเครื่องหมายลบนะคะ แล้วมีจุดข้างบนและจุดข้างล่างอยู่นะคะ เรียกว่าเครื่องหมายหารนะคะ เด็กๆจำไว้นะ แบบนี้เรียกว่าเครื่องหมายหาร สิบสอง เป็นตัวตั้ง สี่ เป็นตัวหาร และ สาม เป็นผลหารนั่นเองนะคะ สี่ เป็นจำนวนกลุ่ม และ สาม เป็นจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มนั้นๆนะคะ ก็คือ ก็คือ สิบสอง นั่นเองนะคะ ตัวตั้งเนาะ ตัวหารคือ สี่ และ สาม ก็คือผลที่ได้นะคะ อ่า และต่อไปเขาก็บอกว่าสรุปแล้วการหารนะคะก็คือการจัดสิ่งต่างๆเป็นกลุ่ม แต่ละกลุ่มนะคะจะมีสมาชิกเท่ากัน โดยกำหนดจำนวนกลุ่มสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์การหาร แสดงจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มได้นะคะ ทีนี้พอเขาสรุปความหมายให้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างตัวนี้จะฝึกให้เรานะคะ สามารถทำแบบฝึกหัดเรื่องความหมายของการหารได้นะคะ ไปดูกันค่ะ คุณครูนำตัวอย่างมาให้สองข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง กะหรี่ปั๊บแปดชิ้นจัดใส่สองกล่องกล่องละเท่าเท่ากัน ได้กล่องละกี่ชิ้นคะเนี่ย นับลูกศรนะลูก หนึ่ง สอง สาม ได้สี่นะคะ เยี่ยมเลย ประโยคสัญลักษณ์ของการหาร เวลาเขียนประโยคสัญลักษณ์ของการหารนะคะ เอาตัวตั้งขึ้นก่อนค่ะ อ่ะ เครื่องหมายหาร เป็นแบบนี้เนาะ มองเห็นไหมคะ หารด้วย สอง เท่ากับ สี่ นะคะ ทีนี้เขาถามว่าตัวตั้ง ตัวตั้งคือเลขอะไรคะ เลขแปดนะคะ ตัวหารคือเลขสองนะ และผลหารก็คือสี่นั่นเองนะคะ เยี่ยมมากเลย เราไปดูข้อที่สองกันเลยค่ะ ข้อที่สอง เค้กสิบชิ้นจัดใส่จานห้าจาน จานละเท่าๆกัน ได้จานละจุดๆๆกี่ชิ้น เค้กห้า เค้กสิบชิ้นจัดใส่ห้าจาน อ่ะ มาจัดใส่ห้าจาน เราจะทำยังไงดี เราวงก่อนไหม วงทีละเท่าไหร่ เราก็วงไม่ได้ อ่ะ เราชี้ลูกศร จานที่หนึ่ง ทีนี้มาจานที่สอง มาจานที่สาม จานที่สี่และ จานที่ห้าแต่ละจานนะคะจะได้เค้กหนึ่งชิ้นแล้วเนาะหมดหรือยัง อ่ายังไม่หมด โยงอีกค่ะ จานที่หนึ่ง จานที่สอง จานที่สาม จานที่สี่และจานที่ห้าอ่านักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าแต่ละจานเนี่ยมีลูกศรชี้เค้กไป เท่าไหร่คะกี่ลูกศรเอ่ย มีสองนะคะ ดังนั้นตรงนี้นะคะใส่สองนั่นเองเนาะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะเป็น สิบทำอะไรคะ หารนะ หารนะลูกเครื่องหมายหารหารด้วย ห้านะคะและจะเท่ากับ สองนะคะ ตัวตั้งก็คือ สิบ ตัวหารคือเลข ห้าและผลที่ได้คือเลขสองนะคะอ่าเยี่ยมเลยนักเรียนทำกับตามที่คุณครู ได้แล้วเนาะ ทำได้ไหมคะที่คุณครูพาทำอ่านักเรียนทำได้แล้วทีนี้ คุณครูขอให้นักเรียนนะคะไปทำแบบฝึกหัดของตัวเองที่คุณครูมอบหมายให้นะคะแบบฝึกหัดก็จะเหมือนกับ ตัวอย่างที่คุณครูพาทำเนี่ยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคาบต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ